พอดีช่วงนี้ก็เป็นหวัดติดหวัดกับลูกนะคะพายุกับเข้าเขาเนาะไม่รินเนาะเออ
แม่นบ่ออกจักเทื่อนี่ เดี๋ยวเข้า
เออ
เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพราะเขานี่ลูกนี้ออกลูกนี้ก็เข้าใหม่เนาะทีนี้มันนี้ไปใส่เนี่ยให้กินน้ำเด้อขนมนั่น
ครับ
สิพากันไปไส แต่งตัวหล่อแท้
บ้านไปบ้านนามินครับ
ไปกับไผ
ไปกับลูกพี่
เออ ดูแลลูกพี่ดีๆเด้อ ดูแลดีๆเด้อ เข้าใจบ่
ครับ
คุณจ๋าเลาเอาเงินมาให้นี่ เลาให้ดูแลเดะนี่ <laughs>
จะว่าจะมาขอกินขนม
มีแผนบ่ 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 ฟ้าวเอามาให้มื้อนี้เลย ดูแลลูกพี่ดีๆนะ
บอกมาว่าจริงๆเอามาให้แต่เมื่อวานแล้วแต่ที่เพิ่นบ่อยู่สาธิตบ่อยู่กลับบ้านแม่นบ่ก็เลยแบบเออมามื้อนี้มีทุกคนเออแบบเขาเรียกอะไรนะฝากความคิดถึงถึงสาธิตอยากเห็นรอยยิ้มใช่ไหม
อ๋อ อืม แม่น แม่นค่ะ
เออ
สาธิตเลาก็เป็นคนที่รู้จักความเดะค่ะ สาธิตอะ
เออ
ไอคิวเลาก็ดีนำเดะ แบบว่าเลา เลารับมุกรับอิหยังทันตลอดนะ แต่แค่ว่าร่างกายเลามันอาจจะแบบว่าช้าซื่อซื่ออะค่ะ
ใช่ อาจจะไม่พร้อมเท่าไหร่ แต่สมองเราไวอยู่เด้อ
แต่ แม่นสมองเลาไว แต่เลาหักร่างกายเลามันบ่ทันสมองเลาอะนะ <laughs> เว้า เว้านี่อยากคิดแทนก่อนหมู่พู้นเดะ แต่ว่าหักเว้าบ่ทันเขา
เออ ทรงผมเจ้านั่นนะคือคักคือแหน่แท้
สีกำลังออกสีงามงาม
สีกำลังออกก็เป็นสีอย่างนี้
บ่รู้คือกัน <laughs>
บ่ฮู้กันแล้วแต่เขาสิเฮ็ดให้
เมื่อเรียน
สิไปไสก็ไปบ้านลำหินมาติ
มันไปบ้านนามิน
โอ้ไปตอนค่ำนี่นะ
ครับ
ไปกับไผล่ะเนี่ย
ไปก็ป่วยปู่ป่วยลูกพี่อ่ะ
อืมไปถ่ายคลิปบ่หรือจั่งใดหรือไปยามกัน
บัว ไปไป
บุญกฐินเลามี
บุญกฐิน
อ๋อมีบุญกฐิน
มีงานคอนเสิร์ตยามมื้อแลงไง ก็เลย อั่น ขอแรงทีมงานจั่งซี้นะค่ะ
อ๋อ
ไปช่วยแหน
อ๋อไปช่วยอ๋อ
่ค่ะ
อ๋อๆเพิ่นนางยามเพิ่นก็มาช่วยเราคือกันเนาะอ๋อตามคน
แม่นค่ะเลาก็มาเกือบทุกงานเดะรามิล
เออแม่นอยู่ดอก
จ้ะ
ไกลปานใดเลาก็มาแม่นอยู่เพราะเราก็น่ารักเสียงก็ดีอีกต่างหาก
อืมแต่อันนี้ก็ เสียงดีเก่ง แต่งเพลงเก่งอาจารย์รามิลต้นแก้ว
ใช่แก่งแต่งเพลงเก่งด้วยแล้วก็เสียงดีด้วยเนาะ
ค่ะหน้าตาก็หล่อ
ความสามารถแบบ หน้าตาก็ดี
แม่น
ความสามารถแบบรอบด้านเลยค่ะเนาะ
อืม ค่ะ เบิ่ง
<chuckles>
บรรยากาศค่ะ อู๊ย บรรยากาศยามแลงบ้านเรา
ใช่
ท้องฟ้า
อุ๊ยโอ๊ยเขาไม่ค่อยได้มาหลังบ้านดูดิดูดิ
แม่น บรรยากาศสวย
ป๊าดติโถงามแบบคักคือเขาเรียกอะไรตะวันลับขอบฟ้าเนาะ
คน ค ใช่ ๆ ๆ
ค่ะอันนี้บรรยากาศหลังฟาร์มนะคะเด้อ
นี่ล่ะค่ะ
จะมีพระเอก
โอ้พระเอกนั่งโดดเดี่ยวอยู่ผู้เดียว
<chuckles> เออ
เมื่อกี้นี้ อั่น น้อง น้องทีมงานคนหนึ่งเขา อั่น เขาลากลับบ้านเนาะค่ะเนาะ
อืม
น้องหรั่งลากลับบ้าน
อ๋อลังกลับแล้วติ
แม่นแม่น หรั่งกลับบ้าน
กลับจักโมงวะ
บ่แม่นมีผู้สาวบ่
สงสัย
มันมีมือขอเมีย
มีมาขอเมียจะ
<laughs>
<chuckles> จะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวบ่ล่ะ <laughs> เพื่อนเจ้าบ่าว
เรามาคุย เรามาคุยเรื่องรถแห่ไว้อยู่เดะ ถ้าผมแต่งนี่ขอให้อ้ายปุ๊ไปช่วยเด้อว่าซั้นว่าแม่น
บ่ เพิ่นว่าบ่โอ๊ย
ขอให้อ้ายปุ๊ไปช่วยรถแห่
เออ
เอ้า
อันนี้เพื่อนเจ้าบ่าวบ่นี่
เพื่อนเจ้าบ่าว
<laughs>
<laughs>
ยันยันจะสองหัวหัว
<laughs>
อืม เลาบ่ให้สาธิตดอก เจ้าสาวสิ อั่น
มี
อั่น
มีหัว เห็นหน้าก็ยัง
หัวก่อน
หัว จักตายไปเลย
โอ้
นึกว่าแม่นเพิ่นสิอั่น อั่น ตัดสินใจใหม่อะนะ แต่เห็นสาธิตนะ
อ่า <laughs> อ๋อเปลี่ยน
บ่เอาแล้วอ้ายหรั่ง เอาอ้ายสาธิตแทน <laughs>
เปลี่ยนอันนี้ใช่ไหม
อาดองบ่เอาเลย
อ่ะ
อย่างเดียว
อ่ะ โอเค คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่อ่าติดตามรับชมช่องน้องพาขวัญน้องแผ่นดินโจเดอะซีรีส์ช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลูกเพราะว่าเพิ่นบ่สำบายเพิ่นเป็นหวัดนี่แม่ก็ยังติดนำ
อืม อืม ให้ทุกคนรักษาสุขภาพเนาะ
ใช่เอ่อสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นพายุเข้าเนาะอ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ